4 เทคนิครักษาระดับเอสโตรเจนให้สมดุล เอสโตรเจนคือฮอร์โมนเพศหญิงที่มีหน้าที่ควบคุมสมดุลร่างกายของผู้หญิงให้มีความสมบูรณ์ ควบคุมสรีระและสัดส่วน เช่น ช่วยให้มีเต้านมคัดตึง สะโพกผาย ผิวพรรณดี ช่วยให้ประจำเดือนมาปกติตามรอบเดือน ช่องคลอดกระชับ มีน้ำหล่อลื่น รวมถึงการผลิตไข่ ตกไข่ที่สมดุล และเตรียมพร้อมต่อการตั้งครรภ์ค่ะหากเอสโตรเจนลดลงด้วยภาวะเครียดหรือผู้หญิงที่ใกล้หมดประจำเดือนในช่วง 45-50 ปี ย่อมส่งผลต่อสุขภาพและการทำงานของระบบต่างๆ เช่นวัยทอง มวลกระดูกบางลง กล้ามเนื้อไม่แข็งแรง มดลูกแห้ง อารมณ์แปรปรวน หมดอารมณ์ทางเพศ โลหิตจาง เป็นต้นค่ะ เรามาฟังวิธีเพิ่มและรักษาระดับเอสโตรเจนให้พอเหมาะกับร่างกายและสุขภาพผู้หญิงเราเป็นนานๆ ทำตามง่ายๆได้ดังนี้ค่ะข้อที่ 1 ค่ะ หลับพักผ่อนให้เพียงพอ สุขภาพดีเริ่มต้นที่การนอนค่ะ เนื่องจากการนอนหลับสนิทช่วยให้ร่างกายเสริมสร้างซ่อมแซมระบบต่างๆ ทั้งยังมีส่วนสำคัญในการควบคุมการสร้างฮอร์โมนต่างๆ ให้เพียงพอและสมดุลค่ะ และหนึ่งในนั้นที่ถูกกระตุ้นการสร้างเมื่อพักผ่อนเพียงพอคือฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะ ซึ่งสำคัญต่อสุขภาพผู้หญิงเป็นอย่างมากเลยนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ เลือกทานอาหารที่มีไฟโตเอสโตรเจนคือมีลักษณะคล้ายฮอร์โมนเอสโตรเจนแต่ได้จากพืชค่ะ การทานอาหารมีส่วนช่วยสร้างและเพิ่มปริมาณเอสโตรเจนเป็นอย่างมากค่ะ ต้องยอมรับเลยว่าในหลาย ๆ ครั้งร่างกายอาจไม่สามารถผลิตและสังเคราะห์สารอาหารฮอร์โมนได้เพียงพอ หรือทันต่อความต้องการ การทานอาหารที่มีเอสโตรเจนเข้าไป จึงมีส่วนสำคัญในการปรับสมดุลฮอร์โมน โดยที่อาหารที่ควรเลือกทานเพื่อเพิ่มเอสโตรเจนได้แก่ ถั่วเหลือง นมถั่วเหลือง ถั่วต่างๆ ถ้าเป็นผลไม้ก็จะเป็นกลุ่มพรุน แคนเบอรี่ แอปริคอต น้ำมะพร้าวนะคะ ถ้าเป็นกลุ่มสมุนไพร เช่น กระชายดำ ตังกุย โหระพา ในกลุ่มของผักก็จะเป็นบรอกโคลี กะหล่ำดอก เป็นต้นค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ ออกกำลังกายพอเหมาะ ไม่หักโหมออกกำลังกายหรือออกกำลังกายหนักเกินไป เนื่องจากการออกกำลังกายมากๆ ทำให้ร่างกายมีภาวะตื่นตัว active จะลดระดับเอสโตรเจนอย่างรวดเร็ว รวมถึงหากในร่างกายมีปริมาณไขมันน้อยเกินไป กระบวนการผลิตเอสโตรเจนก็จะลดลงด้วยนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ หลีกเลี่ยงความเครียด ความเครียดเป็นภาวะที่ร่างกายตึงเครียด ระบบประสาทตื่นตัวสูง สมองทำงานหนัก ย่อมรบกวนทั้งระบบการสร้างฮอร์โมนและสมดุลร่างกาย รวมถึงในภาวะเครียดร่างกายจะโหมผลิตฮอร์โมน เช่นฮอร์โมนคอร์ติซอล อันทำให้ปริมาณและกระบวนการผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลงจนเสียสมดุลค่ะ เพียงทำตาม 4 เทคนิคนี้เป็นประจำ นอกจากจะช่วยรักษาสมดุลฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้ว ยังส่งผลต่อสุขภาพดีโดยรวมให้ผู้หญิงเรานะคะ สำหรับใครที่อยากได้คำแนะนำเพิ่มในการรักษาระดับฮอร์โมนเอสโตรเจน เพียงพิมพ์มาที่ใต้คลิปนี้ค่ะ พิมพ์คำว่าเอสโตรเจน เฟิร์นจะให้ทีมงานส่งคำแนะนำดีๆไปให้ด่วนเลยนะคะ ติดตามสาระการดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรได้ที่นี่กับใบเฟิร์นเฟิร์นเฮิร์บ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ